สวัสดีครับ ผมชื่อน้องสาธุอยู่ชั้นเกตทูพายครับ วันนี้เราจะมาแยกขยะ ทั้งหมดเนี่ยครับเนี่ยทั้งหมดนี้เลย แยกขยะ4ประเภท นี่คือขยะทั่วไปนะครับ ถังขยะทั่วไปเป็นถังขยะสีฟ้า ก็ที่ผมเอามาก็มี เศษกระดาษ แล้วก็มีถุงทิชชู่ถุงขนม แต่อันนี้เป็นถุงถั่วครับ นี่คือถังขยะทั่วไปนะครับถัง ขยะทั่วไปก็จะมีประมาณนี้ ขยะทั่วไปนะครับสีฟ้า
อืม โอเค
นี่ก็คือขยะรีไซเคิลครับ สีเหลือง ถังขยะสีเหลือง ถ้านี่ครับกล่องนมถ้าเราเอามาตัดแล้วล้างให้สะอาด เราก็สามารถทำให้เป็นรีไซเคิลได้ครับเราเอามาทำรีไซเคิลได้ เอามารีไซเคิลนะครับ อันนี้ก็ด้วยตัดยี่ห้อออก แล้วก็เอามารีไซเคิลได้ ครับ ขยะรีไซเคิลนะสีเหลือง ทิ้งไปเลย
อืม
นี่คือขยะอันตรายครับ นี่มีหลอดไฟแล้วก็ ถ่านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อะไรก็ได้ สีแดงนะครับ ถ้าเราจะทิ้งขยะนะครับ เราต้อง เอามันมาห่อใส่กระดาษ แล้วก็เขียนว่าเป็น ขยะอันตราย แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มัด แล้วก็ไปทิ้งได้ ขยะอันตราย นี่คือขยะอินทรีย์ครับ ถังขยะสีเขียว นี่ก็เป็นเศษผักที่แม่ผมทำกับข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ดอกไม้ ขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกนั่นครับ
อืม
นี่เลย สีเขียว
อืม อ่ะโอเค
สวัสดีครับ